พอดีว่าอาจารย์ท่านหนึ่งได้พระพิฆเนศปางจารึกหนังสือซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องของนิเทศศาสตร์พอดีก็เลยคิดว่า เด็กจะได้มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆเนี่ยการเป็นครูเนี่ยเราก็ให้ ศิลปะวิทยาการอย่างอื่นไปด้วยแต่เรื่องของการยึดเหนี่ยวจิตใจอีกอย่างหนึ่งคือทำจิตให้จิตใจให้สงบมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจก็เลยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
แล้วคิดว่าประโยชน์จากโครงการเนี้ยคืออะไรครับ
ประโยชน์จากโครงการนี้คืออย่างน้อยเนี่ยวันนี้ เราไม่ได้มีแค่เด็กปีหนึ่ง มีตั้งแต่รุ่นพี่บัณฑิตมีทั้งอาจารย์หรืออย่างน้อยเนี่ยเเรามีหลายเอกหลายสาขาในนิเทศศาสตร์วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เด็กนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งและทุกชั้นปีเนี่ยได้มีโอกาสมาพบปะกันมันเป็นการที่ว่าสร้างความสามัคคีเชื่อมสัมพันธ์กันในกลุ่มสาขาวิชานิเทศศาสตร์ทั้งอาจารย์เองที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันณตรงนี้นักศึกษาเองจากทุกชั้นปีก็ได้มีโอกาสพบกันเธออยู่เอกนั้นฉันอยู่เอกนี้อย่างน้อยก็ได้แลกเปลี่ยนกันเอ่อเป็นเป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเอ่อวัยรุ่นยุคนี้เนี่ยเขาก็อยู่ท่ามกลางเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้อยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งพี่คิดว่าอย่างนั้นนะอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วมีสิ่งยึดเหนี่ยวเดียวกันอะไรเงี้ยจะทำให้เขามีสมาธิแม้ว่าจะเป็นเวลาเล็กน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
เสียงประการสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเข้าร่วมพิธีไหว้บรมครูนิเทศศาสตร์
ค่ะ ก็พิธีนี้เป็นพิธีที่สำคัญของเราชาวนิเทศศาสตร์อะค่ะ ที่จะต้องมาครอบมาไหว้ครูบรมครูอะค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย
หลังจากที่เราเข้าร่วมพิธีนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราได้รับอะไรบ้าง
ก็รู้สึกดีอะค่ะ รู้สึกได้มีกำลังใจอะค่ะ ที่จะเล่าเรียนศึกษาที่นี่
โอเคหลังจากการครอบครูแล้วเรารู้สึกว่า เรารู้สึกอย่างไรบ้าง
ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยอะค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เราตั้งใจเรียนต่อไป
โอเคขอบคุณค่ะคำถามแรกทำไมถึงเข้าร่วมพิธีไหว้บรมครูนิเทศศาสตร์ในครั้งนี้
เพราะว่าหนูคิดว่าพิธีเนี้ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์อะค่ะแล้วก็อยากอยากเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วย
เราคิดว่าการที่เราเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เราได้รับอะไรบ้าง
ก็ได้เจอรุ่นพี่ศิษย์เก่าอะค่ะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนๆเอกอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ได้รับความสิริมงคลกับตัวเองในวันนี้ได้มาครอบครัว
ทำไมถึงเข้าร่วมพิธีไหว้บรมครูนิเทศศาสตร์
เพราะว่าพิธีไหว้บรมครูนิเทศศาสตร์เป็นพิธีที่สำคัญค่ะ ในหนึ่งปีจะมีเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็สำหรับชาวนิเทศศาสตร์ของเราแล้วเนี่ยเป็นพิธีที่สำคัญมากค่ะ การเข้าร่วมถือว่าเป็นทำให้เราแบบมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมากยิ่ง
หลังจากการเข้าร่วมพิธีนี้เรารู้สึกได้รับอะไรบ้าง
รู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยๆบรมครูก็จะดูแลปกป้องเรา แล้วก็ช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องลำบากในการเรียน